สวัสดีครับ No. 7 พรีเมียร์ลีกคอมเมนต์ครับ มาเน่เผยเคยทำสัญญาตายเพื่อลงเล่นให้กับทีมชาติเซเนกัล ทั้งที่ลิเวอร์พูลพยายามขัดขวางกลัวเขาจะบาดเจ็บและมีผลกระทบต่อการลงเล่นให้กับสโมสร แต่อย่างที่ทราบกันดีนะครับสำหรับทีมชาติแล้วซาดิโอมาเน่คือเทพเจ้าของชาวเซเนกัล การได้ลงเล่นให้ทีมชาติของมาเน่นั้นสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดครับ ถึงขนาดเคยยอมขัดใจกับอดีตสังกัดอย่างลิเวอร์พูลเพื่อลงเล่นช่วยบ้านเกิด แม้ว่าอาจจะต้องแลกด้วยชีวิตของเขาก็ตาม เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในศึก แอฟริกัน ออฟ เนชั่น 2022 นะครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ซาดิโอ มาเน่ได้รับผลกระทบกระเทือนทางศีรษะนะครับ จากการปะทะกับนักเตะของหมู่เกาะเคปเวิร์ดในรอบ 16 ทีมสุดท้าย นั่นทำให้เขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามทันทีครับ ลิเวอร์พูลในฐานะต้นสังกัดของนักเตะ ในตอนนั้นจึงแจ้งไปยังสมาคมฟุตบอลเซเนกัลว่า มาเน่ต้องพักอย่างน้อย 5 วัน ตามหลักปฏิบัติการการถูกกระทบกระเทือนทางศีรษะ นั่นหมายความว่าเขาต้องพลาดเกมรอบ 8 ทีมสุดท้ายกับอิควาทอเรียลกินี กองหน้าป้ายแดงของบาเยิร์นมิวนิกเล่าว่า ตอนที่ผมได้รับบาดเจ็บในเกมกับหมู่เกาะเคปเวิร์ด ผมได้รับการกระทบกระเทือนทางศีรษะ ผมไม่ได้พูดเรื่องนี้ในตอนนั้น ลิเวอร์พูลพยายามกดดันสมาคมฟุตบอลเซเนกัลและเขียนจดหมายไปหาฟีฟ่าว่าผมจำเป็นต้องพักอย่างน้อย 5 วัน นั่นหมายความว่าผมจะต้องพลาดเกมในรอบ 8 ทีมสุดท้าย แพทย์ประจำทีมชาติจึงต้องปฏิบัติตามกฎ ผมโทรหาประธานสมาคมฟุตบอลทันทีที่ทราบเรื่องนี้ ผมบอกกับเขาไปว่าแพทย์ไม่อยากให้ผมลงเล่น แต่คุณต้องส่งผมลงเล่น 11 ตัวจริงให้ได้นะ ผมบอกเขาต่อว่าเราจำเป็นต้องพบกัน และผมต้องได้ลงเล่น ผมพร้อมสละชีวิต ด้วยความที่มาเน่อยากลงเล่นมากๆ เขาจึงบอกกับประธานสมาคมฟุตบอลเซเนกัลไปว่า เขาขอทำสัญญาตายในสนาม หากเขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมา มันคือความผิดของเขาเอง ทีมชาติเซเนกัลจะไม่ต้องมารับผิดชอบอะไร แต่ทุกฝ่ายก็ปฏิเสธที่ทำตามคำร้องขอของเขา แต่แล้วโชคก็เข้าข้างมาเน่อยู่บ้าง เพราะผลสแกนในตอนเช้าของวันแข่งของเขาออกมาดีเกินกว่าที่คาดไว้ เขาจึงได้รับอนุญาตให้ลงสนามในเกมรอบ 8 ทีมสุดท้ายจนได้ มาเน่กล่าวต่อ ผมบอกเขาไปว่าผมรู้ดีว่าผมไม่ควรลงเล่น แต่เรามาทำสัญญากันเถอะ ให้มันเป็นความรับผิดชอบของผมเอง ผมจะเซ็นทันที ถ้าผมตาย พวกเขาต้องบอกว่ามันคือความผิดของผม ไม่ใช่ความผิดของคนอื่น แต่พวกเขาก็ต้องบอกว่าซาดิโอ นายลงเล่นไม่ได้ แต่ผมก็ยังไม่ยอม และตอบไปว่าไม่ ผมจะลง ตอนนั้นเป็นเวลาตีหนึ่งหรือตีสองนี่แหละ ทุกคนเริ่มกังวล ผมจึงพูดว่า โค้ชผมรู้ว่าคุณกลัวนะ แต่เขียนไปในกระดาษว่าผมลงเล่นด้วยความสมัครใจเอง ในกรณีที่ผมตายหรือเป็นอะไรขึ้นมา ทุกคนตอนนั้นเครียดมาก ผมไม่ได้เซ็นสัญญา เพราะพวกเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าผมพร้อมที่จะทำ ผมจึงบอกกับแพทย์ประจำทีมว่าโอเค งั้นมาสแกนกันอีกทีในตอนเช้าวันแข่งแล้วกัน เราจึงเข้าสแกนในตอนเช้าอีกครั้ง และส่งผลไปให้สหพันธ์ลูกหนังแอฟริกา พวกเขาเช็คกับทีมแพทย์ และมันก็ไม่มีอะไรน่าห่วง แพทย์ประจำทีมจึงบอกว่า โอเค คุณลงเล่นได้ และมันจะเป็นเรื่องที่วุ่นวายสำหรับเขาเช่นกัน ถ้าผมเกิดเซ็นสัญญาแบบนั้นขึ้นมาจริงๆ ขอบคุณพระเจ้าที่ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี ในที่สุดซาดิโอ มาเน่ก็ได้ลงเล่นจนได้ และเขาพาเซเนกัลชนะอิควาทอเรียลกีนี 3-1 ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ก่อนจะทะลุเข้าไปคว้าแชมป์แอฟริกันคัพ 2022 ได้ในท้ายที่สุด เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในกรณีของมาเน่ ก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ